สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดกระแต อาร์สยามร่วมบริจาคเครื่องผลิตออกซิเจนให้องค์กรทำดีของบุ๋ม ปนัดดาชอบทำบุญและเดินหน้าทำบุญอย่างต่อเนื่องสำหรับศิลปินลูกทุ่งสาวแซ่บกระแต อาร์สยามล่าสุดเธอได้นำเครื่องผลิตออกซิเจนจำนวน5เครื่องมูลค่า 150,000 บาทมามอบให้กับดร.บุ๋ม ปนัดดาวงศ์ผู้ดีประธานองค์กรทำดีเพื่อเป็นสื่อกลางในการช่วยเหลือผู้เดือดร้อนจากสถานการณ์โควิดที่ยังคงวิกฤตอยู่ในขณะนี้โดยสาวกระแตได้เผยถึงความตั้งใจที่นำเครื่องผลิตออกซิเจนมามอบให้ในครั้งนี้ว่าที่กระแตเลือกมาบริจาคเครื่องผลิตออกซิเจนให้กับทางพี่บุ๋มเพราะอย่างที่ทุกคนเห็นอยู่แล้วว่าพี่บุ๋มคือนางฟ้าบนดินลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ที่กำลังเดือดร้อนจริงแล้วเราติดตามพี่บุ๋มมาตลอดพี่บุ๋มทำด้วยหัวใจจริงๆแล้วเราเห็นว่าพี่บุ๋มเคยโพสต์ว่าเครื่องผลิตออกซิเจนไม่เพียงพอกระแตเลยทักไปหาพี่บุ๋มว่ามีอะไรที่กระแตพอจะช่วยได้บ้างเราอยากช่วยทำบุญอีกทางซึ่งพอปรึกษากันกับพี่บุ๋มพี่เขาก็บอกว่าเอาที่เราไหวได้เลยกระแตเลยบอกว่าโอเคงั้นหนูขอทยอยทำเรื่อยๆนะวันนี้ก็เลยนำเครื่องผลิตออกซิเจนจำนวน5เครื่องมามอบให้กับทางพี่บุ๋มค่ะซึ่งโครงการทำบุญของกระแตก็จะมีมาเรื่อยๆซึ่งเราก็ทำโครงการเพื่อช่วยเหลือสังคมตรงนี้มาเป็นปีแล้วจริงๆกระแตชอบทำบุญอยู่แล้วแล้วเราตั้งใจว่าถ้าธุรกิจเราถึงเป้าตามที่เราตั้งใจเราก็จะทำโครงการนี้มาเพื่อช่วยเหลือสังคมค่ะและกระแตก็อยากฝากถึงคนที่กำลังท้อแท้เจอปัญหาอยู่ในขณะนี้อยากให้ทุกคนสู้ๆอดทนกันอีกนิดทุกอย่างต้องผ่านไปได้อย่างแน่นอนค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ